ดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์ปรับตัวปิดบวก 0.59% S&P 500 ปรับตัวปิดบวก 0.76% และ NASDAQ ปรับตัวปิดบวก 1.12% นะครับ ในส่วนของดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดบวกในวันจันทร์ขณะที่นักลงทุนนั้นจับตาการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐรวมทั้งผลประกอบการของบริษัทเทคโนโลยีรายใหญ่และข้อมูลเศรษฐกิจที่สำคัญของสหรัฐในสัปดาห์นี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งตัวเลขการจ้างงานนอกภาคเกษตรครับ ดัชนีดาวโจนส์และ S&P 500 นั้นต่างก็ปิดทำ new high ในขณะที่ NASDAQ นั้นพุ่งขึ้นกว่า 1% ก่อนที่บริษัทเทคโนโลยีที่มี Market Cap สูงจะเปิดเผยผลประกอบการในสัปดาห์นี้ซึ่งรวมไปถึง Alphabet Microsoft Qualcomm Apple และ Amazon นะครับส่วนบริษัทจดทะเบียนรายอื่นๆที่จะเปิดเผยผลประกอบการในสัปดาห์นี้ได้แก่ General Motors Boeing ExxonMobil และ Chevron ครับทุกท่าน ต่อมามาดูกันที่ราคาน้ำมันดิบนะครับนักลงทุนเมื่อคืนที่ผ่านมาปิดตัวเข้าสู่แดนลบไป 1.23 เหรียญวันวิกฤตอสังหาริมทรัพย์จีนฉุดเศรษฐกิจทรุดครับ สัญญาน้ำมันดิบเวสต์เท็กซัส WTI ตลาดนิวยอร์กนะครับก็ปิดลบในวันจันทร์โดยตลาดได้ถูกกดดันจากความกังวลว่าวิกฤตการณ์ในตลาดอสังหาริมทรัพย์ของจีนนั้นจะฉุดเศรษฐกิจให้อ่อนแอลงและก็ส่งผลกระทบต่ออุปสงค์น้ำมัน ในช่วงแรกนั้นราคาน้ำมัน WTI นั้นพุ่งขึ้น 1.5% ท่ามกลางการคาดการณ์ที่ว่าสถานการณ์ตึงเครียดในตะวันออกกลางอาจจะลุกลามเป็นวงกว้างหลังจากกลุ่มติดอาวุธที่อิหร่านให้การสนับสนุนได้ทำการโจมตีฐานทัพสหรัฐซึ่งตั้งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของจอร์แดนใกล้เคียงกับพรมแดนของซีเรียส่งผลให้ทหารสหรัฐนั้นเสียชีวิต 3 นายและบาดเจ็บ 34 นายขณะที่สมาชิกสภาคองเกรสได้ออกมาเรียกร้องให้ประธานาธิบดีโจไบเดนมีคำสั่งโจมตีอิหร่านเพื่อเป็นการตอบโต้ครับ แต่ท้ายที่สุดแล้วราคาน้ำมันนั้นก็ปรับตัวอ่อนค่าลงมาเนื่องจากนักลงทุนวิตกกังวลว่าวิกฤตการณ์ในภาคอสังหาริมทรัพย์ของจีนจะส่งผลกระทบต่อกิจกรรมทางเศรษฐกิจและอุปสงค์น้ำมันหลังจากที่ศาลสูงฮ่องกงมีคำสั่งให้บริษัทไชน่าเอเวอร์แกรนด์ซึ่งเป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ของจีนยุติการขายสินทรัพย์นะครับเพื่อขออภัยครับยุติกิจการและก็ขายสินทรัพย์เพื่อนำมาใช้หนี้ที่สูงถึง 2.39 ล้านหยวนหรือว่าประมาณ 3.33 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐครับ ท่านี้นะครับภาคอสังหาริมทรัพย์จีนเนี่ยถือว่าเป็นเสาหลักสำคัญเลยนะครับและก็มีสัดส่วนผลผลิตทางเศรษฐกิจสูงเกือบ 30% ซึ่งการล้มละลายของ Evergrande นั้นอาจจะส่งผลกระทบลุกลามไปยังบริษัทอื่นๆในภาคอสังหาริมทรัพย์ ปิดท้ายกันที่ข่าวสารของราคาทองคำนะครับปิดบวก 8.50 เหรียญรับแรงซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยครับก็เป็นเหตุมาจากนะครับความไม่สงบในตะวันออกกลางครับนักลงทุนครับนี่คือสถานการณ์ทั้งหมดที่เราได้นำมาเล่าสู่กันฟังนะครับสวัสดีครับ สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ ultra low และที่สำคัญบัญชี standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกัน ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะ ใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ ในวันเสาร์ที่ 21 มกราคมนี้เรามีนัดกันที่โรงแรม S หาดใหญ่นะครับนักลงทุนจะไปเจอกับผมและโบรกเกอร์ Interstellar นะครับได้ในหัวข้อการเทรดทองคำนะครับนักลงทุนระยะสั้น แบบรายวัน ใครที่เป็นเทรดเดอร์สายทองคำอยู่แล้วพลาดไม่ได้นะครับ ลิงก์ในการลงทะเบียนอยู่ตรงแคปชั่นอยู่แล้ว ยังไงฝากนักลงทุนทุกคนด้วยนะ แล้วไปเจอกันนะครับนักลงทุนที่จังหวัดสงขลานะครับ
Pepperstone ตอนนี้มีแคมเปญและโบนัสให้สำหรับ IB ที่เคยทำกับโบรกอื่นและย้ายมาอยู่กับ Pepperstone นะครับ โดยมีโบนัสให้สูงสุดถึง 10,000 US ดอลลาร์เลยทีเดียว โดยจะมีข้อกำหนดด้วยกัน 3 อย่างก็คือ 1. ลูกค้า IB จะต้องทำการฝากเงินขั้นต่ำ 100 US ดอลลาร์ 2. ลูกค้า IB นั้นจะต้องทำการเทรดขั้นต่ำ 5 lot size หรือ Community 10 lot size ขึ้นไปนะครับ ข้อที่ 3 เราจะทำการจ่าย rebate ให้ต่อการเทรดของลูกค้า first time เริ่มต้นที่ 50 US ดอลลาร์ เมื่อลูกค้า IB มีคุณสมบัติตรงตามข้อกำหนดทั้งการฝากเงินและการเทรดกับทาง Pepperstone แล้ว ทางโบรกเองนั้นจะทำการจ่ายเงินเข้าบัญชี rebate ของนักลงทุน ภายในวันที่ 31 มีนาคมนี้ ถ้าใครสนใจนะครับ ลิงก์การเปิดบัญชีอยู่บริเวณแถวๆตรงคอมเมนต์แล้วก็เรียนเชิญทุกคนนะครับ